เอาล่ะครับ มีดราม่ากับพี่เอกให้ตามเผือกกันอีกแล้ว แต่คราวนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเจ้าตัวสักเท่าไหร่ เพราะคนที่โดนกลับเป็นแฟนคลับของพี่เอก อย่างชาวร้อนในและนกอ้วน เพราะว่ามันได้มีแบรนด์ขนมชื่อดังเจ้าหนึ่ง ซึ่งได้มีการนำเสนอชื่อของพี่ลูกดอกมาใช้ในการโฆษณาด้วย ยังไงก็ตามมันได้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาว่า นี่มันเป็นการโฆษณาเกินจริง หรือว่าหลอกลวงผู้บริโภคหรือเปล่า ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในประเด็นที่ค่อนข้างใหญ่โตในบ้านเราเลยทีเดียว เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไร ผมจะได้ทุกคนฟังกันเองครับ เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะให้เล่าเราก็ต้องย้อนความกลับไปนิดหนึ่งที่ทางเพจแบรนด์ขนมชื่อดังได้มีการออกมาโพสต์บอกใบ้เกี่ยวกับ partner คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับแบรนด์ของพวกเขา และแน่นอนว่าคนคนนั้นคือพี่ลูกดอก หรือคือพี่เอก Heartrocker ยูทูบเบอร์ชื่อดังหัวหอกคนสำคัญของแก๊งใส่นัวนั่นเอง ซึ่งนี่ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับเหล่าแฟนคลับ และแก๊งเต้านกอ้วนของพี่เอกได้เป็นอย่างดี แฟนคลับของตาเอกหลายคนที่ได้มาเห็นโพสต์ของทางแบรนด์ก็ออกมาแอบแซวกับทางเพจว่าไม่ทันแล้วล่ะกว่าจะเปิดตัวพวกข้าก็เห็นอยู่ในร้านค้าตั้งนานแล้ว พร้อมกับออกมาอวดกันยกใหญ่ว่าพวกเราน่ะไปเหมาหมดเกลี้ยงแล้วด้วย ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งในสีสันของกลุ่มแฟนคลับของพี่เอกเลยก็ว่าได้ เห็นได้ชัดเลยว่าแฟนคลับของพี่เอกพร้อมใจกันที่สนับสนุนสินค้าของทางแบรนด์กันอย่างคับคั่ง ด้วยพลังของกลุ่มแฟนคลับที่รัก และชื่นชมในตัวของตาเอก มันก็ทำให้สินค้าในสต็อกของหลายๆแห่งขายหมดเกลี้ยงแบบโคตรจะไว นอกจากนี้ทางแบรนด์ก็ได้มีการออกสินค้าที่ร่วมกับพี่เอกออกมาขายอยู่หลายชิ้นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอสุดน่ารักที่มีให้เก็บสะสมมากถึงสามลาย ไหนจะมีขนมรสใหม่ที่มาพร้อมกับการ์ดปริศนาให้ตามเก็บอีกต่างหาก ซึ่งตามความเข้าใจของเรา การ์ดพวกนี้จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับแต้มที่ใช้ในการแลกรางวัลต่างๆ ในแคมเปญของทางแบรนด์ เพื่อนๆสามารถซื้อสินค้าจากทางแบรนด์ เพื่อนำการ์ดที่แนบมากับสินค้า เอามาเปลี่ยนเป็นคะแนนสะสม จากนั้นก็สามารถเอาคะแนนพวกนี้เนี่ยไปแลกของรางวัลได้ ซึ่งก็มีตั้งแต่ของยิบย่อย ไปจนถึงเซ็ต gaming คอมพิวเตอร์ เครื่อง PlayStation ไฟว์ และก็ Nintendo Switch นั่นเอง และที่แฟนๆของพี่เอกจับจ้อง และเพ่งเล็งเป็นพิเศษ นั่นก็คือสิทธิ์ในการแลกบัตรเข้างานเด็กติดเกม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คืองานแฟนมีต ซึ่งภายในแอปแลกคะแนนสะสมเนี่ย ตอนแรกถูกเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็นชื่อของพี่เอกมาร่วมงานกับทางแบรนด์กันแบบชัดเจนแจ่มแจ้ง คนก็เลยคิดกันว่าเจ้าบัตรแฟนมีตเนี่ยมันมีเพื่อเข้าไปพบปะกับไอดอลนกอ้วนของพวกเขา แถมเจ้าบัตรตัวนี้มันก็มีจำนวนจำกัดแค่ห้าร้อยคนเท่านั้น มันก็ไม่แปลกเลยที่แฟนคลับของพี่เอกจะทุ่มเงินหลายพันกว่าบาท เพื่อคว้าสิทธิ์ในการแย่งชิงบัตรแฟนมีตใบนี้มาให้ได้ ยังไงก็ตามมันก็ได้เกิดเรื่องขึ้นนะสิครับ เพราะยังมีอีกหลายคนที่เอะใจและสงสัยว่าเจ้างานแฟนมีตในครั้งนี้เนี่ยมันมีจริงๆหรือเปล่า แล้วพี่เอกจะมางานแฟนมีตในครั้งนี้หรอ เพราะสำหรับใครที่ติดตามพี่เอกมาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็จะรู้กันดีว่าพี่เอกแทบไม่ได้ไปออกงานข้างนอกเลยแม้แต่ครั้งเดียว จะมีก็แต่ช่วงตอนแรกๆเท่านั้นที่ออก แถมจุดยืนของเขาก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันน่าสงสัยเกินไปว่าจะมาจริงหรือเปล่า นอกจากนี้ถ้าเกิดพี่เอกตัดสินใจที่จะมางานแฟนมีตในครั้งนี้จริงๆมันก็สมควรที่จะมีการประกาศมาผ่านปากของตัวเองเพราะงานในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าค่อนข้างใหญ่และมีคนให้ความสนใจกันเยอะมากแต่นี่ไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางฝั่งของพี่เอก Heartrocker เลยแม้แต่นิดเดียวยังไม่พอทางเพจก็ได้มีการลงภาพของบัตรแฟนมีตติ้งโดยระบุว่าเกิดข้อผิดพลาดในส่วนของบัตรแฟนมีตซึ่งมันเป็นรูปและข้อความจากระบบเก่าจากนั้นทางแอดมินก็ได้มีการออกมาขอโทษลูกค้าทุกคนพร้อมกับบอกว่าตอนนี้กำลังรอรูปใหม่ confirm อยู่ให้ทุกคนรอติดตามรายละเอียดได้ที่ทางเพจซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้คนส่วนใหญ่เริ่มที่สับสนแล้วล่ะครับว่าสรุปแล้วมันจะยังไงกันแน่ยิ่งคนที่ทุ่มเงินไปหลายพันเพื่อจะเอาบัตรนี้มาให้ได้ก็เริ่มใจคอกันไม่ดีเลยทีเดียวหลายคนก็ออกมาตั้งคำถามกับทางเพจว่าสรุปแล้วเนี่ยข้อมูลที่รอ confirm อีกครั้งมันคือคนที่จะมาเข้าร่วมงานแฟนมีตในครั้งนี้แล้วใช่ไหมแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่มีพี่เอกอยู่แล้วหรอเพราะในบัตรเองก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่ามันเป็นชื่อของพี่เอกซึ่งหลายคนก็ได้ออกมาถามอยู่หลายครั้งว่าสรุปแล้วพี่เอกมาจริงๆหรือเปล่าแต่ทางเพจก็ตอบได้แค่ว่าให้รอติดตามนะทุกคนว่ามีใครไปบ้างรับรองได้ว่าสนุกแน่ซึ่งคำแถลงการจากทางเพจก็ไม่ทำให้เหล่าลูกค้าพอใจเลยนะสิครับถึงกับมีบางคนออกมาโต้กลับแบบตรงๆเลยว่าถ้างั้นก็ไปทำงานให้มันเสร็จแล้วค่อยมาเปิด Official แล้วค่อยมาขายของไม่ใช่สักแต่จะขายดีลอะไรก็ยังไม่เสร็จสักอย่างอย่าทำงานลวกๆแบบนี้ได้ไหมขณะที่ทุกคนกำลังสับสนและงุนงงกับการประกาศของเพจก็ได้มีชาวแชทหลายคนได้เข้าไปถามพี่เอกระหว่างไลฟ์สดเล่นเกมประจำวันโดยตรงว่าสรุปแล้วพี่เอกจะไปงานแฟนมีตในครั้งนี้ด้วยหรือเปล่าซึ่งทางพี่เอกก็ตอบกลับในไลฟ์ตามตรงไปเลยว่าตัวของเขาก็ไม่แน่ใจว่าทำไมทางแบรนด์ถึงได้มีการประกาศแบบนั้นออกไปแถมงานแฟนมีตในครั้งนี้เองก็ไม่ใช่งานแฟนมีตของ Heartrocker เพราะถ้าเกิดทุกคนลองเข้าไปตรวจสอบดูในแอปแลกรางวัลอีกครั้งจะเห็นได้ว่าทางแบรนด์ได้มีการตัดชื่อของพี่เอกออกไปแล้วด้วยซ้ำนอกจากนี้พี่เอกก็ยังเน้นย้ำให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันว่ามันไม่ใช่งานแฟนมีตของตัวเองอย่างแน่นอนเพราะเขาก็ไม่เคยรับปากหรือเคยสรุปว่าจะไปร่วมงานเลยแม้แต่ครั้งเดียวพี่เอกก็ยังได้มีการพูดเพิ่มเติมว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามที่ถูกจัดขึ้นในวันที่ทางแบรนด์ได้ระบุเอาไว้มันจะไม่มีตัวเขาอยู่ในจุดศูนย์กลางของงานอย่างแน่นอนไม่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของเขาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าเป็นการพูดเคลียร์ชัดทุกประเด็นให้กับทุกคนยังคงสงสัยและยังคงลังเลใจว่าจะซื้อกล่องมาตามเก็บคะแนนเพิ่มมาแลกต่อได้ไหม
อยากรู้จังแฟนมีตพี่ไปจริงหรือเดี๋ยวนะ ผมพูดเลยแล้วกัน คือเอางี้เรื่องเรื่องที่เขาบอกว่าจะมีอะไรนะแลกบัตรไปเข้าอะไรแฟนมงแฟนมีตใช่ปะผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงประกาศแบบนั้นนะแต่เอางี้แล้วกันผมพูดของส่วนตัวผมเลยว่าเอาเอาที่ทุกคนอยากรู้เลยแล้วกันนะงานที่เขาให้รายละเอียดว่าเป็นแฟนมีตเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ Heartrocker fan meet นะฮะถ้าเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งคือเขาตัดคำว่า HRK ออกแล้วนะครับ <laughs> คือมันไม่ใช่ครับผมมันไม่ใช่แน่นอน เออคือผมผมไม่เคยรับปากหรือไม่เคยสรุปว่าจะไป นะครับอ่าตอนที่แบบว่าตอนที่อ่าคุยเรื่องโปรเจกต์กันนะหมายความว่าไม่ว่างานไม่ว่างานเขาจะกัดเขาเขาจะจัดงานอะไรในวันนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้มีผมเป็นจุดศูนย์กลางแน่นอนนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับว่าผมไม่ได้ไปงานแน่ๆนะครับ ผมไม่ได้ไปงานแน่ๆนะฮะ เออ นะครับส่วนที่เหลือรายละเอียดว่างานเป็นยังไงก็ต้องรอเขามาบอกเองครับผมนะครับ
โดยหลังจากที่พี่เอกได้ออกมาตอบเกี่ยวกับประเด็นนี้เป็นที่เรียบร้อย หลายคนก็ได้มีการแคปวิดีโอในช่วงดังกล่าว ไปช่วยกันเตือนกลุ่มแฟนคลับที่กำลังจะซื้อสินค้าของทางแบรนด์ เพราะอยากได้บัตรแฟนมีตมาดูพี่เอก แต่ว่าพี่เอกนั้นไม่ได้มาร่วมงานนี้แม้แต่นิดเดียว โดยเฉพาะกับกลุ่มคนที่จ่ายเงินไปมากมายเพื่อเจ้าบัตรใบนี้ และเมื่อทุกอย่างเป็นที่ชัดเจนแล้ว หลายคนก็ตำหนิทางเพจของแบรนด์ขนมชื่อดังเจ้านี้กันแบบยับ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาผิดหวังแล้วก็โกรธมากที่ทางเพจไม่ยอมสื่อสารออกมาให้ชัดเจนมากกว่านี้ และทำให้คนเข้าใจผิด เวลาคนอื่นถามคำถามอะไรมา ทางเพจก็จะตอบคำถามแบบที่กำกวม ถ้าคุณกลัวคนเข้าใจผิดจริงๆ ก็สมควรที่จะบอกข้อมูลที่ถูกต้อง หรือข้อมูลทั้งหมดมาตั้งแต่แรก การทำแบบนี้มันเหมือนตั้งใจให้เกิดความเข้าใจผิดมากกว่า เห็นได้ชัดว่าแฟนคลับส่วนใหญ่ที่ติดตาม และสนับสนุนสินค้าของทางแบรนด์ไปแล้วก็เสียความรู้สึกมากทีเดียว บางส่วนก็ออกมาพูดว่าตรงบัตรในแอปแลกรางวัลก็เขียนชัดเจนว่า Heartrocker X กับแบรนด์ แล้วก็ให้แฟนคลับแลกๆไปก่อน เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ผลสุดท้ายก็คือให้นกอ้วนแลกบัตรไปดูคนอื่น ไปดูคนในแก๊งใส่นัว ยิ่งคุณบอกว่าบัตรมีจำนวนจำกัด หลายคนก็รีบบึ่งไปซื้อไปแลกมา ใช้เงินก้อนของตัวเองไปซื้อด้วยซ้ำ การตลาดแบบนี้มันใจร้ายมากเลยนะ ดูอย่างแฟนคลับคนนี้ เธอก็ได้มีการออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน เธอบอกว่าเสียเงินไปเกือบ สามพัน บาท โดยที่เธอเองก็ไม่ได้คาดหวังหรอกนะ ว่าพี่เอกจะต้องมาเจอแต่แรกอยู่แล้ว เธอเป็นแฟนคลับมานาน รู้อยู่แล้วแหละว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่มีทางมาแน่ๆ แต่ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับพี่เอก อาจจะเป็นการไลฟ์สด หรือไม่ก็มีการ call แค่เสียง ที่อาจจะมีพี่เอกสักหน่อยอะไรแบบนี้ อย่างน้อยก็ขอให้ได้บัตรมาก่อน เพราะเห็นมันมีจำกัดแค่ ห้าร้อย ใบ เธอก็เลยยอมทุ่มทุน แอบเสียความรู้สึกมากที่เป็นการโฆษณาเกินจริง ตอนนี้โครู้สึกแย่และอยากร้องไห้มากที่เอาเงินเก็บมาซื้อจนหมด เรียกได้ว่าน่าเห็นใจมากเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีอีกจำนวนหนึ่งที่ออกมาตำหนิทางแบรนด์ว่าหากินกับความหวังของเหล่าแฟนคลับ เพราะมีหลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวงานแบบพวกงาน VTuber ที่ใช้ Discord คุยเล่นมินิเกมเล็กๆน้อยๆกับแฟนคลับ สรุปแล้วแบรนด์ดันพลิกลิ้นกลับไปอีกแบบคนที่แลกไปแล้วก็เคว้งนะสิ ยังไม่พอเจ้าโพสต์แรกของรางวัลทางเพจหลักก็ได้มีคนออกมา feedback เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน ในฐานะคนที่เสียเงินไปซื้อ เธอบอกว่าขออนุญาต feedback ในฐานะผู้บริโภคหน่อยนะ เธอจ่ายเงินซื้อของไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กล่อง ตอนแรกสั่งออนไลน์ แต่ว่าของยังไม่มาส่ง พอในเพจขึ้นรูปว่าเป็น fan meet ของ Heartrocker เธอก็รีบซื้อเพิ่มให้แต้มครบ ยี่สิบ แต้ม เพราะกลัวว่าจะไม่ทันแล้วบัตรจะหมดก่อน แต่สักพักหนึ่งทางเพจก็ขึ้นว่ามันเป็นรูปเก่า กลัวทุกคนเข้าใจผิด แต่ก็ในการชี้แจงอะไรเพิ่ม จนล่าสุดก็มีประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมก็ยังไม่ชัดเจนว่าใครกันแน่ที่จะมาในงานแฟนมีตจนกระทั่งเธอได้รู้จาก stream พี่เอกว่าพี่เขาไม่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้แน่นอนดังนั้นรบกวนรอบหน้าช่วยระบุรายละเอียดที่มันชัดเจนตั้งแต่แรกให้ทีนะเพราะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเอาเงินครึ่งหมื่นมาทุ่มให้ได้และเธอเองก็เพิ่งมีโอกาสอุดหนุนแบรนด์นี้เป็นครั้งแรกและเธอก็ผิดหวังมากตอนนี้ตัวเองรู้สึกเหมือนถูกหลอกด้วยซ้ำจะให้เธอลางานไปแฟนมีตเพื่อหาใครก็ไม่รู้ซึ่งก็มีคนเห็นด้วยกับเธอเยอะมากเลยทีเดียวเห็นได้ชัดเลยว่าทุกคนเนี่ยเดือดกันขั้นสุดแถมในช่วงแรกทางเพจเองก็ได้มีการออกมาพูดในเชิงว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทุกคนทราบนะแต่ก็ไม่ยอมพูดอะไรเพิ่มเติมคนเขาก็เลยหงุดหงิดว่าเองจะกักทำไมนักหนาแถมการตลาดก็สับสนข้อมูลก็ผิดพลาดออกมาทำอะไรสักอย่างทีเถอะซึ่งทางเพจเองก็ได้มีการตอบกลับคอมเมนต์คนพวกนี้ว่าพวกเขาก็อยากจะบอกนะแต่ทางพวกเขาเองก็ได้มีการล็อกคิวการโปรโมทสินค้าไว้แล้วเพราะงั้นช่วยรอก่อนซึ่งการตอบกลับของแอดมินเนี่ยก็ทำให้หลายคนรอคำตอบเดือดขึ้นมากขึ้นไปอีกหนึ่งในกลุ่มคนที่รอดูการตอบสนองของทางเพจก็ได้มีการออกมาตอบคอมเมนต์ของทางแอดมินว่าการที่คุณล็อกคิวเอาไว้แบบนี้มันเป็นการตลาดที่หลอกลวงผู้บริโภครู้หรือเปล่าคุณแก้ไขงานรูปแฟนมีตครั้งที่สองโดยตัดคำว่า Heartrocker ออกไปแต่ก็ยังใช้รูปของ Heartrocker อยู่ดีคือดูเหมือนจะตั้งใจให้คนหลงมาซื้ออยู่ดีนะแถมไอ้งานเด็กติดเกมนี่มีใครไปร่วมงานบ้างก็บอกไม่ได้บอกยังรอ confirm แต่ก็ดันเปิด Official ให้คนเข้ามาร่วมแลกของรางวัลกันเฉยเลยนี่ทำงานกันแบบนี้หรอแลดูมักง่ายกันจังไปทำและตกลงกันให้เสร็จก่อนดีไหมค่อยมาจัดกิจกรรมหรืออันที่จริงคือตั้งใจทำให้คนหลงมาแลกกันแน่ผิดหวังกับแบรนด์มากหลังจากที่ทางเพจโดนถล่มแบบยับในที่สุดสถานการณ์มันก็เริ่มคลี่คลายเพราะว่าในเวลาต่อมาทางเพจก็ได้มีการออกมาโพสต์เพิ่มเติมและประกาศเบื้องต้นของงานแฟนมีตให้กับทุกคนได้รู้กันสักทีซึ่งผู้ร่วมงานแฟนมีตในครั้งนี้ก็คือใส่นัวแฟมิลี่หรือก็คือแก๊งของพี่เอก Heartrocker นั่นเองเรียกได้ว่านอกจากพี่เอกแล้วก็กล้าแล้วแก๊งใส่นัวทุกคนล้วนไปงานร่วมแฟนมีตในครั้งนี้กันทั้งหมดการประกาศในครั้งนี้ของทางเพจก็ดูเหมือนว่าจะช่วยบรรเทาไฟร้อนของทุกคนได้อย่างดีแต่หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าพี่แกประกาศออกมาชัดเจนแบบนี้แต่แรกมันก็จบไปตั้งนานแล้วซึ่งทางเพจเองก็ได้มีการออกมาตอบว่าคิดแบบนั้นเหมือนกันมันพลาดไปแล้วขอโทษกลุ่มเต้านกอ้วนและใส่นัวทุกคนด้วยนะ นอกจากนี้ทางเพจก็ confirm ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่ารายชื่อพวกนี้ทั้งหมดเป็นไปตามที่ประกาศเลยนี่ก็เลยทำให้สถานการณ์ทั้งหมดค่อยๆสงบลงอย่างสมบูรณ์นั่นเองหลังจากนั้นในวันถัดมาภายใน live stream ของพี่เอกก็ได้มีการยืนยันเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันว่าเขาได้ส่งน้องๆไปเข้าร่วมงานทั้งหมดแปดคนด้วยคำยืนยันและ confirm ว่าน้องๆในแก๊งไซนัวทั้งแปดคนจะเข้าร่วมงานแฟนมีตในครั้งนี้มันก็มากพอที่จะให้แฟนทุกคนเข้าใจสถานการณ์และถือได้ว่าเป็นการจบมหากาพย์สงครามในครั้งนี้ไปอย่างสวยงาม
ก็ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้ก็ก็อัปเดตหน่อยละกัน อัปเดตหน่อยละกันก็คือ อ่าจากล่าสุดเนี่ยก็คือแต่ผมยังไม่ฟันธงอะไรนะผมไม่ฟันธงอะไรนะแต่ล่าสุดเขาก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเออก็ในใครที่เอาแต้มไปแลกไปแลกไอ้บัตรบัตรที่ที่คิดว่าจะเป็นงาน เป็นงานแฟนมีตของพี่เอก Heartrocker เนี่ยก็ยังไม่ต้องเสียดายไปก็กันเพราะว่าเพราะว่าในงานเนี่ยก็จะมีเอ่อน้องๆไปน้องๆในทีมไปในงานด้วยนะครับก็มีทั้งหมดแปดคนที่ว่าไปนะครับแปดคนทหารมันปูบอกเลยว่าไปครบทุกคนนะครับที่งานนะฮะ <coughs> อันนี้ confirm แล้วนะครับที่ยืนยันแล้วนะฮะเออโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมีของรางวัลด้วยนะครับของรางวัลสำหรับคนที่แลกบัตรของรางวัลสำหรับคนที่แลกบัตรนะครับแล้วก็ไปที่งานก็จะได้เอ่อคนละหนึ่งชิ้นเป็นของที่เกี่ยวกับตัวผมนะเป็นของที่เกี่ยวกับตัวผมจะได้เป็นคนละหนึ่งชิ้นนะครับ
หลังจากนั้นทางเพจก็ได้มีการโพสต์เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ตามทางเพจก็ได้โดนแฟนคลับลากขึ้นมาชกอีกครั้ง เพราะได้มีการพิมพ์ในคอมเมนต์เพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วการประกาศในครั้งนี้ต้องประกาศในวันเสาร์ แต่ดูเหมือนว่ากลุ่มแฟนคลับจะรอกันไม่ไหวก็เลยออกโพสต์ให้ทราบกันก่อน ซึ่งนี่แหละทำให้แฟนคลับที่เริ่มจะสงบลงเดือดขึ้นมาอีกครั้ง บางคนก็ขึ้นชกกันตรงๆเลยว่าก็คุณเป็นฝ่ายที่ไม่ชัดเจนเองหรอมายึกยึกยักยักแบบนี้แต่ดันมาโทษแฟนคลับว่ารอไม่ไหวเนี่ยไม่น่ารักเลยนะซึ่งคุณก็ให้ข้อมูลแบบนั้นยิ่งชื่องานอีกตอนแรกอีกไหนจะเรื่องของบัตรมันก็ไม่แปลกที่ทุกคนติดตามกันมากขนาดนี้หรือเปล่าซึ่งกรณีทางเพจก็ได้มีการตอบเพิ่มเติมว่าเรื่องนี้มันเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ตอนวางระบบเราใช้ชื่อระบบ Heartrocker มันก็เลยต้องตั้งชื่อบัตรเป็น Heartrocker Fan Meet ก็ต้องขออภัยด้วยและรูปที่หลุดไปมันไม่ได้เป็นทางเราที่โพสต์ทางเราเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกลวงเลยแม้แต่นิดเดียวก็เลยรีบแก้ไขเพื่อความชัดเจน ซึ่งทางแฟนคลับก็ลาขึ้นมาโชว์อีกครั้งว่าทางแบรนด์ก็ควร take action ให้มันชัดเจนมากกว่านี้จะได้ไหมรายละเอียดอะไรก็ไม่ครบถ้วนมันคือความผิดของใครกันล่ะอันนี้โยนความผิดให้แฟนคลับที่ใจร้อนแล้วหรอมันไม่โอเคนะแล้วรูปที่หลุดไปไม่ได้เป็นที่ทางเราโพสต์แล้วมันหลุดมาจากไหนคนภายในหรอที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดขนาดนี้แบรนด์ได้มีการจัดการคนปล่อยรูปยังไงบ้างช่วยตอบทีหลายคนก็เข้ามาใส่ทางเพจกันอย่างต่อเนื่องซึ่งทางเพจเองก็ขอโทษกับลูกค้าทุกคนและรับปากว่าจะแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นยังไงก็ตามเรื่องราวทั้งหมดก็ดูเหมือนจะจบลงด้วยดีเพราะจนถึงตอนนี้ทางเรากำลังทำคลิปกันอยู่กระแสต่อต้านก็เริ่มน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้กันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ